ชฎาพัฒน์ วังไพศาล หญิงวัย 54 ปี เป็นทั้งภรรยาและแม่ที่ทำหน้าที่ดูแลสามีและลูกๆ ซึ่งเป็นหน้าที่ภายในครอบครัววังไพศาล ถือว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเธอ เธอพักอาศัยอยู่ในเมืองนครสวรรค์มาตั้งแต่เล็กจนโต ถือว่าเธอเป็นคนนครสวรรค์อย่างเต็มตัว เธอเล่าว่าโชคชะตาทำให้เธอต้องสูญเสียเสาหลักในครอบครัว เธอต้องดูแลลูกๆอย่างเพียงลำพัง มิหนำซ้ำ ภาวะเศรษฐกิจมีการแข่งขันที่เข้มข้นและรุนแรง ทำให้เธอนิ่งนอนใจไม่ได้ จึงออกทำมาหากิน จนกระทั่งเธอได้ประสบอุบัติเหตุ เอ็นข้อเท้าฉีก ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายเดือน อาการไม่ดีขึ้น โชคดีมีคนแนะนำให้รักษาโดยวิธีนวดแผนไทย อาการจึงดีขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่เธอรักษาตัวอยู่นั้น เธอได้ตั้งใจไว้ว่า ถ้าหายเมื่อไหร่ เธอจะต้องเป็นผู้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้เจ็บป่วยด้วยกัน ตราบยังมีชีวิตอยู่ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเข้ามาฝึกอาชีพ กับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 8 นครสวรรค์ในหลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน สาขานวดแผนไทย สถาบันแห่งนี้เป็นหน่วยงานภาครัฐที่จะให้ความรู้และวิชาที่เธอต้องการเพื่อไปประกอบอาชีพที่ตั้งใจไว้ หลังจากที่เธอเข้ารับการฝึกอาชีพ เธอได้เป็นที่รักของเพื่อนร่วมห้อง เธอฝันว่าจะต้องเรียนให้จบและจะต้องมีร้านเป็นของตัวเอง ในระหว่างที่เธอเข้ารับการฝึก เธอได้รับความรู้จากอาจารย์ผู้สอนอย่างเต็มที่ แต่เธอคิดว่าวิชาที่ได้รับมานั้น เธอยังไม่เพียงพอ เธอจึงหาประสบการณ์เพิ่มเติม โดยการออกหน่วยให้บริการนอกสถานที่ โดยไม่คิดจะเหนื่อยล้า ทำให้เธอภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสังคมและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ใช่เป็นเพียงแต่ผู้รับมาตลอด จากประสบการณ์ที่เธอได้รับในห้องเรียน ทำให้เธอได้ก้าวมาถึงจุดที่เธอฝันไว้ นั่นคือมีร้านเป็นของตัวเอง และเธอคาดว่าจะมีผู้สนใจเข้ารับการฝึกอาชีพ สาขานวดแผนไทย กับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 8 มากขึ้นเรื่อยๆ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทน ท้อแท้แค่ไหนก็ต้องสู้ให้ถึงฝั่ง ลำบากแค่ไหนก็ยังไหวอยู่ สักวันมันต้องเป็นของเรา นี่คือจุดยืนของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ชื่อชฎาพัฒน์วังไพศาล